何がしたいんだ？
เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tensura:King of Monsters กันนะครับ วันนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นวันศุกร์นะครับ นั่นฮะ นี่นะครับ อะไรวะ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ตอนนี้นะครับได้มีตู้กาชาที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะ ถึง3ตู้ด้วยกันนะฮะ3ตู้4ตัวละครนะครับ ตู้แรกกดออกทำไมวะ ตู้แรกนะครับจะเป็นด้านของ ชิสุ Happy New Year นะครับชิสุส่งท้ายปีเก่า ตู้ที่2นะครับเป็นมิลิมประทัดปีใหม่นะครับ ตู้ที่3นะครับจะเป็น ตู้ทางด้านของชูนะเจ้าหญิงแจกกิฟต์ แล้วก็ชิออนนักฝึกเรนเดียร์นะมาพร้อมกัน2ตัวละครในตู้เดียวนะ นั่นนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาเปิดกาชาหา ชูนะเจ้าหญิงแจกกิฟต์กันนะฮะ กิฟต์ในที่นี้ไม่ใช่กิฟต์ที่เอาไว้ติดผมนะกิฟต์ที่แปลว่าของขวัญ นะครับ นั่นแหละครับ มา ตอนนี้เรามี สมุดสุ่มเกลืออยู่150เล่มนะครับ มา นะครับ เราจะเปิดหาแค่ชูนะ เท่านั้นนะครับ ส่วนตัวละครอื่นก็มีหมดแล้วนะครับ นี่ฮะ เหลือแค่ชูนะที่ยังไม่มี ได้ซึ่ง3ตัวละครนี้ก็ได้มาตั้งนานแล้วครับแต่ ไม่ได้อัพสักทีนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะ มาเรามา สุ่มกาชากันเลยฮะสำหรับตู้ของ ตู้สวีทคริสต์มาสนะฮะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ดูเรทก่อนนะ <laughs> SP โอกาสออก 2% นะครับ แล้วก็เพิ่ม rate up เพิ่มทำไมนะ SP ในตู้มีแค่2ตัวยังจะเพิ่ม rate up อยู่ ให้ตายเถอะ 2% rate ออก SP 2% หืม อ๋อเข้าใจ โอ้โห rate ออก SP ออกง่ายกว่า SS นะ rate ออก SS แค่ 1.2% เอง ว้าว ทีเผลอฮะ กดข้ามฮะขี้เกียจดู ว้าวรอบแรกก็ได้ระดับ A มา5แผ่น อ่ะครั้งที่20ครับไปกันต่อ ลุ้นสักหน่อยนะฮะ เอากดข้ามไปเถอะ ครั้งที่2ก็5ใบเหมือนเดิมนะ ครั้งที่30ข้ามไปเถอะครับ นี่ได้โซกะระดับ S มา ครั้งที่50หรือเปล่าวะจำไม่ได้ กดข้ามไปครับ กดไปแล้ว40อ้าว rate up SP นี่มันลิงก์กันทุกตู้นะครับสำหรับ SP ถ้าตู้ไหนเป็นตู้ SS ก็ rate มันจะ ไม่เกี่ยวข้องกับ SP นะมันจะแยกกันต่างหาก นั่นนะ ไม่เข้าใจก็ มาแล้วครับ SP
メリークリスマス。
ต้องเสียสมุดเกียร์เพิ่มอีกแล้วสินะ มาหลุด ชุนะมาดิชุนะ เบนนี้มันรู้ฮะ ไปต่อไม่รอครับกดรัวๆแบบขี้เกียจลุ้น ครั้งที่30โอ้ AS ทุกรอบแล้ว40ไปแล้วนะครับ รอบนี้มาแน่ครับสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของระดับ A รอบที่50โอเค ได้แน่นอนครับรอบนี้ ชนะมา ต้องมาแล้วครับจังหวะ ได้ชนะจริงด้วยแต่เป็นระดับ A รอบที่60กันนะครับ ต้องออกแล้วป่ะคงไม่การันตีหรอกมั้ง โอเคการันตีก็ได้แต่อย่าหลุดเลทก็พอ เลข30ครั้งครับ กดข้ามไปนะขี้เกียจดู มาแล้วครับ
メリークリスマス。
จะตายเลย ไม่เห็นจะดีใจสักนิดเลยฮะ มา จะหมดแล้วเนี่ย เหลือ38ครั้งเนี่ย30ครั้งเนี่ย โอ้ อะไรเออ มาแล้ว
リムル様からのプレゼントです。
จูนะเจ้าหญิงแจกกิฟต์ เฮ้จริงเนี่ย <laughs> ว้าว อะ หมดจะเอา แคปจอยากจังวะ ได้แล้วฮะ <laughs> กว่าชูน่าจะออกนะฮะชีออนล่อไป2ตัว <laughs> ให้ตายเถอะ ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับชีออนเอ้ยไม่ใช่สิชูนะจะยิงแจกกิฟ โดนชีออนไป2ตัวละคร <laughs> ไม่ตายเถอะครับ ไปกดเข้าร้านค้าก่อนนะ พอดีว่าของมันเหลือ อยู่เท่าไหร่วะ28แลกมา2ใบโอเค ต่อกันให้หมดตัวเลยนะครับ เปิดตู้ไหนดีวะ ตัวละครที่เราชอบนะฮะ ถ้าถามว่า2ตัวนี้ชอบตัวไหนมากกว่ากันก็มิลิมนะฮะ แต่ว่าทางด้านใช้งานก็ ชิสุนะฮะ น่าจะได้ใช้มากกว่านะเอาความชอบไปก่อนแล้วกัน30ครั้ง โอ้ไม่ได้ ไม่มีทางได้หรอก ไม่ได้หรอก อีกสัก10ครั้งละแถม 12 13 เล่ม อะไรกันครับเนี่ย กดไปกดมาอยู่ 5 16 17 18 19 20 โอเค ได้อีก2ครั้งนะฮะ ถ้าไม่ได้ก็เลิกนะฮะ เลิกกด เฮ้ย <laughs> ลุ้นกันนะ ครั้งสุดท้ายนะ หมดตัวแล้วจริงๆครับ แล้วก็ไปเก็บสะสมใหม่ มาแล้วครับ ตัวละครแบบนี่นะฮะ เรทอะไรเขาเรียกว่าอะไร แต้มการันตีฮะ อีก 45 แต้ม นี้เก็บไว้เป็นตู้หน้าก็ได้นะครับ เก็บไปชนกับตู้หน้าก็ได้ ตู้หน้าที่ไม่ใช่ ตัวที่อะไรวะ ที่ไม่ใช่ตัวละครที่เรามีนะฮะ ตู้หน้าก็ เรากดเบนนี้มารุตัวนี้มาสะสมไว้ก็แล้วกันนะฮะ สำหรับ SP สะสมไว้กันนะ นี่นะ ใครบอกว่าผมกดไม่ได้มีริมนะฮะ ตีมือเลยนะครับ
バチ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 楽しいのだ。
เย้ได้มีริมแล้วนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ แอนิเมชัน ที่ยังไม่ได้เห็นก็ของชิสุ โอเค ทุกคนดูไปพร้อมๆกันนะฮะ ชนะ เห็นไปแล้ว ชอนเห็นไปแล้ว มิริมเห็นไปแล้ว
お正月を満喫しよう。
ชิสุส่งท้ายปีเก่า สุดยอด นะฮะ อ่ะ
お腹すいた。マブダチよ、おいしいものを私によこすのだ。
ต่อไปนะฮะเราไปมาดูทางด้านของ
ああ、お腹すいたのだ。
เขาเรียกว่าหน้าล็อบบี้
いつおせちを食べられるのだ。
แอนิเมชันหน้าล็อบบี้เริ่มจากของมิริมนะ ซึ่งเรากดไป เยอะแล้วนะ
お正月は本当に賑やかだな。この雰囲気大好きなのだ。
ต่อไปก็กดของชนะ
この匂いはずるいの。リムル様、ちゃんとクリスマスサンタになれてますか？メリークリスマス、リムル様。リムル様、ちゃんとクリスマスサンタになれてますか？
ต่อไปอะชิออน นักฝึกเรนเดียร์
今日はスペシャルなクリスマス料理を準備しました。楽しみましょ
ต่อไปนะ
う。ずーっとリムル様のおそばにいることを約束します。
ไม่มีอะไรฮะต่อไปครับ
今日はスペシャルなクリスマス料理を準備しました。
ชิสุ
スライムさん、明けましてお
めでとう。今年もよろしくお願いします。この服、とても綺麗だね。気に入った。
ชิสุมาอีกครั้งนะ
スライムさん、明けましておめでとう。今年もよろしくお願いします。
กลับมามิลิมฮะ
正月は本当に賑やかだな。
นั่นฮะ
この雰囲気大好きなのだ。
ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่า ตัวละครไหนที่สมควรเอามาตั้งเป็นตัวละครที่อยู่หน้าล็อบบี้ แค่นี้ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ตัวละครสีรุ้ง เต็มไปหมดเลยนะฮะ ว้าว มันช่างสวยงามจริงๆนะครับ <laughs> ว้าว ต่อไปนะไปดูรีวิวกันนะ ตัวละครไม่ต้องอัพนะฮะ
お正月は本当に賑やかだな。
เราไปดูแค่รีวิวแอนิเมชัน
この雰囲気大好きなのだ。
ต่างๆก็พอนะ อ่ะมือไปโดนแคปหน้าจอเฉยเลย ฮ่าฮ่าฮ่า เอาใหม่ครับ ยังไม่ได้ดูแอนิเมชันตีปกติตา โอ้ นี่คือแอนิเมชันการโจมตีปกติทั้งหมดนะครับ ต่อไปเริ่มจากท่าไม้ตายของมิลิมนะครับ
バチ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 。
ชิสุตีปกติ ต่อไปท่าไม้ตายของชิสุนะครับ
お正月を
ต่อไปก็ ชิออน
感謝の気持ちです。
แล้วก็ชูนะครับ
リムル様からのプレ
โอเคนะครับ ก็คงจะจบกันแค่นี้ครับสำหรับการ รีวิวแอนิเมชันท่าไม้ตาย ยังเหลือพวก แอนิเมชันปิดท้ายการโจมตีด้วยสิ เอาไว้ก็คราวหน้านะครับคราวหน้า <laughs> คราวหน้าที่ไม่ใช่ตอนนี้ นะครับ โอเคนะครับ
お正月は本当に賑やかだな。
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอต่อไปนั้นก็ไม่รู้นะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไป นั่นนะฮะ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
お正月は本当に賑や
ก่อนจากกัน
お正月は
แถมสักหน่อยฮะ 20 ครั้ง ไป มิริม double มิริมมาดิ อ้าวสีทองอีกแล้วว่ะ ครั้งที่ โอ๊ย มา โชว์ SP ก่อนจากลากันสักหน่อยดิเพื่อน สวยครับ SP จริงด้วย โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยนะ <laughs> นั่นนะ บ๊ายบายครับ
お正月は本当に賑やかだな。この雰囲気大好きなのだ。
ปิดคลิปละ